อยู่ตรงนี้นะ ยังจะไปอีก สวัสดีครับวันนี้ช่องโชกุนพาไป นะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาเราที่มาเราหลังจากที่เราไปที่ตลาดฉังฉุยนะครับ ตอนนี้เราก็ ซื้อของเล่นทานอสครับ ซึ่งทานอสอันนี้ก็คือเป็นสามารถเปิดไฟเต้นได้ด้วยนะครับ แถมยังขยับปากได้ด้วยนะครับเนี่ยขยับแขนได้ด้วยทำได้ทุกอย่างเลยครับ แต่หยิบของไม่ได้นะครับ นะ ซึ่งก็เจ๋งอยู่ครับ มาดูกล่องเลยครับ นี่ครับคือกล่องครับ ใหญ่มากแต่ตัวเล็กมากหน่อยนะครับ นี่ครับ ดู นะครับ นี่ครับ ซึ่งสวยมากนะครับ ถ้าเห็นตัวจริง ๆนะครับ นี่ก็เป็นกล่องที่ใหญ่มากดูครับลงมาวัดดูครับ ใหญ่หน้าอีกครับ ใหญ่สุดๆ แล้วมาดูตัวจริงกันครับ นี่ครับ ตัวจริงสวยสุดๆนะครับ ซึ่งมีดาบดูดาบเท่เหมือนกันนะ แต่ถ้าใครสำหรับแบบซื้อมาแล้วแบบซื้อมาแล้วแบบเล่นไปแล้วก็ก้มใช่ไหม อาจจะทิ่มตานะครับ เห็นไหมครับ มันแหลมมาก นะครับ ตก มันแหลมมากครับนะครับ ซึ่งดาบแหลมคือเราต้องระวังด้วยนะครับ แล้วดูนะครับก็มากันต่อที่ขยับปากครับ นี่ครับ ขยับปากได้นะ ซึ่งที่ผมอยากบอกเข้าไปนี่ฟันโคตรขาวเลยนะ นี่ครับ ขาวสุดเลยครับ ก็จะบอกว่าดูถุงในทานอสนะครับ ทองอลัมเลยครับ ถ้าไม่ขายน่าจะได้หนึ่งหนึ่งพันนะครับเนี่ย น่าจะมีไฟได้นะครับ เรามาดูไฟกันนะครับ โอ๊ยโอ๊ยเปิดได้เลยครับ เปิดเฉยเลยครับ นี่ครับ เป็น เอ่ออัญมณีครับ สวยมาก ซึ่งก็ถือว่าครบนะ
อัญมณีใช่ไหม
ครบใช่ครับ มันก็ถึงกับครบนะครับ มีหลายสีเลยนะครับ เนี่ย มีหลายสีเลยนะครับ มีทั้งหมดห้าสี แล้วก็นี่ก็มีห้าสีห้าสีนะครับ ก็ถึงกับสวย แล้วดูตาครับขาวมาก สว่างเลย ถ้าเอาไปตอนกลางคืนน่ะคือแบบ ส่องได้เลยครับ ถึงกับส่องได้เลยนะ และสาและคือสามารถเต้นได้ด้วย มาดูครับ
ระวังหล่นนะ
เอาเนี่ยออกก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ครับ มา เพลงดังมาก เดี๋ยวแล้วกันนะครับตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไม่ไหวเลย โอ้ย นี่ครับ สุดยอด โอ้ย ชุดซิลิเก โอ้ยตรงนี้ก่อน เออเออโอเค เออ ตรงนี้สิไปไหน อ่ะเต้นตรงนี้เอ้ยเต้นตรงนี้ โอ้ยหางตูด ไปไหนกันเลย อยู่ตรงนี้นะ ยังจะไปอีก โอเคหยุด เอาเอาบุ้มบุ้มไปเยอะ บุ้มบุ้มบุ้มเอ้ยจะจบแล้ว เฮ้ย ไปไหนล่ะเจ้า เอ้ยจะไปไหน เฮ้ยจะเรียกทางนี้ทำไม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก โอ้ยไปปิดก่อนนะครับ รำคาญมากๆเลยครับ แต่มันก็ สวยอยู่นะไฟสวยแต่มันเต้นเราดูมันมากเลยครับ มันสุดๆเลยนะครับคือมันมันมากๆแล้วแถมยังสวยลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าเอามาส่องหูนะครับถึงกับดังสุดๆนะ ถึงกับหูแตกครับ เพราะว่ามันออกมาจากลำโพงนี้ก็ ดังแน่นอนครับ นะครับก็ เจ๋ดีนะครับสำหรับใครซื้อมาก็ ก็ลองใส่ฐานไปถึงกับ สุดยอดครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจซื้อ ทานอสตัวนี้นะครับก็ซื้อซื้อจากช่องโชกุนพาไปโดยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีด้วยนะครับบ๊ายบาย